สวัสดีครับอาวุโสทุกท่านนะครับกลับมาพบกันทุกวันพุธเวลา 19 นาฬิกาเพื่อ ร่วมกันศึกษา หลักธรรมคำสอนพระโอวาทพระคัมภีร์นะครับ เพื่อการพัฒนาจิตของเราเพื่อการพัฒนาการบำเพ็ญของเรานะให้เกิดความก้าวหน้าและก็สามารถที่จะบรรลุมรรคผลได้นะครับ นี้ก็ด้วยในพระมหากรุณาธิคุณของพระเบื้องบนพระคุณของพระอาจารย์บารมีธรรมท่านธรรมธิการรองธรรมธิการเมตตาส่งเสริมจากท่านเตียนหนุนซือนะครับวันนี้เรายังคงอยู่ในซีรีส์ของพระอาจารย์สอนศิษย์รักนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในซีรีส์พระอาจารย์สอนศิษย์รักซึ่งเดี๋ยวนี้อยู่ในหมวดของการชี้แนะชี้นำให้บุคลากรทั้งหลายได้เรียนรู้ได้เข้าใจในฟังก์ชันหน้าที่ของแต่ละตนแต่ละคนว่ามีอะไรเป็นข้อสำคัญที่ควรจะคิดถึงและนำไปปฏิบัติบ้างนะครับ อันนี้ก็อยู่ในหมวดของคราวที่แล้วหมวดของถันจู่นะครับอาวุโสก็คงจะพอมีความเข้าใจกันในระดับหนึ่งนะครับ วันนี้พระอาจารย์เมตตาถึงเจี่ยงซือผู้บรรยายธรรม อาจารย์เมตตาว่าศิษย์รักเจี่ยงซือทั้งหลาย หลักธรรมต้องศึกษาให้กระจ่างแจ้ง ถึงจะอธิบายได้ไม่ผิดเพี้ยน จึงจะส่งเสริมญาติธรรมได้ไม่ผิดทาง จึงจะนำพาตนสู่จุดหมายได้อย่างแท้จริง เข้าใจไหมนะครับ สำหรับเจี่ยงซือเจียงก็แปลว่าบรรยายเจี่ยงซือคืออาจารย์บรรยายธรรมเป็นผู้บรรยายธรรม ผู้บรรยายธรรมก็ต้องเข้าใจในหลักธรรม พูดง่ายๆพระอาจารย์บอกว่าให้ศึกษาหลักธรรมะให้กระจ่างแจ้งศึกษาเยอะๆศึกษามากๆศึกษาให้เข้าใจนะครับพอเป็นถึงเจี่ยงซือแล้วถือว่าเป็นตัวแทนฟ้าในการที่จะ ตอบคำถามญาติธรรมทั้งหลายถึงแนวทางการบำเพ็ญหรือ เป็นผู้ตอบข้อสงสัยในพระสูตรพระคัมภีร์พระโอวาทต่างๆให้แก่ญาติธรรมเพื่อให้เกิดปัญญากระจ่างแจ้งเข้าใจวิธีการปฏิบัติตนและปฏิบัติงานธรรม นะครับเพราะฉะนั้นอาจารย์เมตตาเป็นเจี่ยงซือศึกษากระจ่างแจ้งแล้วจะได้อธิบายธรรมไม่ผิดเพี้ยนส่งเสริมญาติธรรมไม่ผิดทางแล้วขณะเดียวกันก็สามารถนำพาตัวเอง ให้เจริญก้าวหน้าในการปฏิบัติเพนได้อย่างแท้จริง นะ พระอาจารย์เมตตาว่าเจี่ยงซือทั้งหลายเจ้าบรรยายธรรมรู้แจ้งแล้วหรือยัง เข้าสู่คัมภีร์จิตแท้แล้วหรือยังนะครับ คำว่าคัมภีร์จิตเนี่ย จิตของเราคือธรรมะ เราเข้าถึงหลักธรรมหรือยัง เข้าถึงสภาวะที่เป็นธรรมะแท้จริงที่อยู่ในใจเราแล้วหรือยัง นะครับ เพราะฉะนั้น การบรรยายธรรมะนั้นนะครับจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้อง มีความเข้าใจในสภาวะหรือธรรมชาติแห่งธรรมญาณเดิมอันเป็นจิตเดิมแท้ของเราอันเป็นพุทธจิตนำพาเรานะครับ พระอาจารย์เมตตาว่าหากเรารู้แท้ถึงสภาวะของธรรมชาติแห่งองค์ธรรมญาณเดิมหรือสภาวะแห่งความเป็นพุทธะ หากเรารู้แจ้งแล้วนะครับเราก็จะสามารถบรรยายได้ถูกต้อง พระอาจารย์เมตตาวันนี้เอาอาจบรรยายได้อย่างเก่งกาจ แต่หากเจ้ายังไม่รู้แจ้งเห็นจริง นั่นก็คือบรรยายตามตำราตามตัวอักษร สุดท้ายถึงจะเก่งกาจขนาดไหนก็ไม่อาจกระจ่างแจ้งในจิตญาณตน นะ ดังนั้นความสัมพันธ์ของ ผู้บรรยายธรรมจะต้องบรรยาย ในความหมายของพระอาจารย์ในที่นี้คือจะต้องเป็นผู้ที่มีความสามารถในการ บรรยายได้อย่าง กระจ่างจิตนะพูดง่ายๆนะอย่างกระจ่างจิตนะครับเป็นการบรรยายที่ออกมาจากสภาวะปัญญาญาณที่อยู่ในตัวเรา แล้วพูดอรรถาออกมานะครับแต่ถ้าเกิดเราจดจำตำราจดจำตัวอักษรมาพูดโดยขาดความเข้าใจเนี่ย หรือยังไม่รู้แจ้งเพียงพอ ปัญหาที่จะตามมาก็คือในฐานะที่เราเป็นผู้บรรยายยังไม่รู้กระจ่างยังไม่รู้แจ้ง แน่นอนครับอาวุโสผู้ฟังทั้งหลายนะญาติธรรมทั้งหลายที่รับฟังคำบรรยายของเรานั้น ก็ย่อมจะไม่มีความกระจ่างตามเราไปด้วย นะฉะนั้นจึงมีความสำคัญที่ จะใช้การบรรยายแบบท่องจำตามตำราหรือว่าเน้นแต่อ่านตัวอักษรอย่างเดียวเนี่ย คงจะทำได้ยากเพราะธรรมะแท้ไม่ได้อยู่ที่ตัวอักษร ธรรมะแท้จริงไม่ได้อยู่ที่ตำรับตำรา ธรรมะแท้จริงไม่ได้อยู่ที่คัมภีร์โอวาทแต่ธรรมะแท้จริงอยู่ในจิตของเรา เพราะสภาวะจิตของเรานั้นเนี่ยนะครับเป็นองค์ประกอบของความมีคุณประโยชน์แห่งการมีปัญญาญาณ ต้องเข้าใจตรงนี้ด้วย ธรรมะที่แท้จริงนั้นมันไร้ตัวอักษร ธรรมะที่แท้จริงไม่อาจประกาศบรรยายได้ แต่มันมี อยู่ภายในจิตญาณของเรา เพราะฉะนั้นหากเรามีความเข้าใจในสภาวะธรรมที่เรียกว่าเข้าสู่คัมภีร์จิตแล้วแท้จริงแล้วเนี่ยนะครับ การบรรยายของเรานั้นก็จะผสานระหว่างตำราอักษรกับธรรมะแท้ที่ปรากฏแฝงอยู่ในปัญญาญาณของเรา มันก็จะไหลออกมาแล้วก็ฟังง่ายเข้าใจดีเป็นธรรมชาติ อันนี้คือสิ่งอยากจะบอกให้ อาวุโสทุกท่านได้เข้าใจถึงการที่เราจะจำเป็นต้องรู้แจ้งในสภาวะแห่งความเป็นจิตด้วยเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นพระอาจารย์จึงเมตตาว่าบรรยายธรรมต้องเข้าถึงหลักแห่งจิตญาณ บรรยายธรรมจิตตนสว่างไสวจึงไร้เทียมทานนะครับ อย่าได้เป็นผู้เก่งกาจที่ต้องวนอยู่ตามตัวอักษรอยู่ตามหลักการเนื่องด้วยธรรมะนั้นเหนือทุกสิ่ง ลึกล้ำยิ่งกว่าจะพรรณนาด้วยอักษรภาษา ธรรมะนั้นยากอธิบายครับไม่มีใครอธิบายธรรมะได้หรอกครับเพียงแต่ว่าใช้ความรู้สึกจากภายในจิตญาณของเราจากประสบการณ์จากการศึกษาหมั่นเพียรจากการหมั่นเรียนรู้จนกระทั่งเกิดความกระจ่างแจ้งมีความลึกซึ้งเข้าใจในหลักแห่งคำว่าจิตนะ ในธรรมชาติแท้จริงแห่งจิตพูดง่ายๆอย่างเงี้ยหลักแห่งจิตก็คือธรรมชาติแท้จริงแห่งจิตนะ ดังนั้นจิตของเราก็จะเกิดการพัฒนา จิตของเราก็จะเกิดปัญญาญาณเช่นนี้พระอาจารย์จึงบอกเรียกว่าจะไม่มีที่ขีดกั้นจะไม่มีขอบเขตเรียกว่าไร้เทียมทานนะครับเพราะนั้นอย่าได้วนอยู่ตามตัวอักษรตัวอักษรมันเป็นพุทธธรรมที่นำพาให้เราเข้าสู่ความเป็นจิตญาณแท้ ต้องเข้าใจตรงนี้ก่อน นะ ทุกคัมภีร์ทุกอักษรล้วนนำพาเราให้เข้าถึงสภาวะจิต แห่งธรรมชาติอันเป็นธรรมญาณเดิม ดังนั้นหากเราเข้าถึงหรือเข้าใจในสภาวะแห่งธรรมชาติอันเป็นธรรมญาณเดิมนั้นเนี่ย ธรรมะทุกอย่างเริ่มต้นจากจุดนี้ครับทุกสรรพธรรมเริ่มต้นจากจุดนี้ จาก1เป็น2เป็น3เป็น4นะเพราะฉะนั้นในความเป็นจริงแล้วหากเราเข้าใจในถึงจุดเริ่มต้น เราก็จะสามารถที่จะ อธิบายได้อย่างชัดเจนแล้วก็ทำให้ผู้ฟังนั้นสามารถเข้าใจได้อย่างมีความกระจ่างแจ้งด้วยเช่นกัน คนฟังก็จะรู้สึกฟังง่ายเข้าใจง่ายแล้วสามารถที่จะ นำพา สิ่งที่รู้และเข้าใจนั้นไปปฏิบัติได้โดยง่ายนี่คือสภาวะของสิ่งที่เราจะต้อง พยายามที่จะทำให้มันเกิดขึ้นในฐานะที่เราเป็นอาจารย์บรรยายธรรมหรือเป็นเจี่ยงซือนั่นเองนะครับ อาจารย์เมตตาว่าจงรู้หนาศิษย์เจ้าเอ๋ย ปฏิบัติงานธรรมบำเพ็ญธรรมก็เพื่อเข้าถึงการรู้แจ้งในจิตญาณ เมื่อใดที่เจ้าอธิบายกล่าวคำสอน เมื่อจะสอนผู้อื่นก่อนอื่นตนต้องปฏิบัติได้จริง การบรรยายธรรมจึงจะสื่อความหมายได้อย่างลึกซึ้ง นะ พูดง่ายๆในการที่เราจะเป็นอาจารย์บรรยายธรรมหรือในฐานะที่เราเป็นเจี่ยงซือของอาณาจักรธรรม นะ ในการปฏิบัติงานธรรมะบำเพ็ญธรรมะต่างๆเหล่านี้เนี่ย สภาวะที่เราบำเพ็ญปฏิบัติอยู่ทั้งภายในภายนอกก็ล้วนแต่เพื่อนำพาจิตญาณเราให้เข้าถึงสภาวะแห่ง พุทธธรรมในการที่จะบรรลุธรรมมรรคผลเป็นพุทธอริยะ ดังนั้น เราจึงจะมีความจำเป็นและก็สำคัญมากที่เราจะต้องมีความเข้าใจในสภาวะแห่งธรรมญาณหรือจิตญาณของเรา แล้วเมื่อเรามีความเข้าใจในสภาวะแห่งธรรมญาณหรือจิตญาณของเรา เราก็ยังจะสามารถที่จะอธิบายให้ผู้อื่นฟังได้ อย่างกระจ่างชัด นะก็มันก็เป็นตามลำดับของความรู้ที่เรารู้จริงๆธรรมะนั้นลึกซึ้งจนกระทั่งหาเขาเรียกว่าหา bottom line หาจุด พื้นฐานหรือว่าก้นลึกเบื้องพื้นของมหาสมุทรแห่งความรู้ทางธรรมมันไม่มี มันยิ่งลึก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 จนกระทั่งหาพื้นไม่เจอพูดง่ายๆครับ เพราะนั้นเราลึกแค่ไหนมันก็จะออกมาแค่นั้น อาจารย์เมตตาว่าก่อนสอนผู้อื่นก็ต้องเข้าใจตัวเองได้อย่างแท้จริงนำมาปฏิบัติให้เกิดผล เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราพูดออกมามันก็จะออกมาจากสิ่งที่เรารู้และเราปฏิบัตินั่นเอง นี่เรียกว่าความหมายก็จะสื่อได้อย่างลึกซึ้ง เพราะหากเรายังไม่รู้ยังไม่เข้าใจเราไม่สามารถอธิบายได้หรอกครับว่าสภาวะที่เราระดับความลึกของเราหรือระดับความ แจ่มแจ้งในสภาวะธรรมของเรามีแค่ไหนเราพูดออกมาสำแดงออกมามันก็คือการสะท้อนภาพของความรู้ของเราด้วยกันนั่นเองนะครับ พระอาจารย์จึงเมตตาว่าเพราะธรรมะสูงส่งดำรงอยู่อย่างมิแปรเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงศิษย์จะอธิบายธรรมอย่างไรให้คุณวิเศษนี้สำลิดผล เจ้าจะต้องขับเคี่ยวตนฝึกฝนตนหมั่นเรียนรู้ใช่หรือไม่ ฉะนั้นสำคัญที่สุดสำหรับการที่จะอรรถธรรมให้ดีคือหมั่นศึกษาให้เข้าใจศึกษาให้กระจ่างแจ้งศึกษาให้ลึกซึ้งนำไปปฏิบัติให้เห็นผลเกิดกับตัวเองแล้วเมื่อนั้นแหละครับการอธิบายให้คนอื่นฟังนั้นก็จะไม่ยาก เพราะเราจะเอาตัวเองที่เรารู้ประสบการณ์ที่เราเรียนรู้จากการฝึกฝนตั้งแต่ศึกษาปฏิบัติบำเพ็ญ ทั้งหมดนี้มันวนเวียนอยู่ในสภาวะของธรรมชาติแห่งธรรมญาณเดิมเราอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น อาจารย์บรรยายธรรมที่เข้าใจในสภาวะธรรมตรงนี้เนี่ย อาวุโสท่านนั้นก็จะสามารถที่จะ เอาประสบการณ์ที่เองเข้าใจเนี่ย ถ่ายทอดออกมาเป็นคำพูด ให้กับอาวุโสหรือญาติธรรมทั้งหลายได้เกิดความเข้าใจรู้แจ้งกระจ่างชัด ตามเราไปด้วยได้ง่าย นะเพราะนั้นพระอาจารย์จึง ให้ข้อคิดเตือนใจพวกเราไว้สำหรับอาวุโสที่เป็นเจียงซือทั้งหลายให้เราพึงจำไว้ว่าบรรยายธรรมทุกครั้งอย่าให้ห่างหลักแห่งจิตญาณ อย่าให้ห่างพุทธวจนะ อย่าให้ห่างสัจธรรมความเป็นจริง และที่สำคัญอย่างยิ่งอย่าให้ห่างออกจากจิตญาณของตนเอง นี่คือหัวข้อที่ เราควรจะ จดจำไว้ ในการจริงๆไม่ใช่แต่เจียงซืออาวุโสท่านครับจริงๆอาวุโสญาติธรรมทุกคน เวลาศึกษาธรรมะก็ให้อยู่ในองค์ประกอบตรงนี้ ทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราเราสามารถอ่านได้เรียนรู้ได้จากตัวเราตัวเราก็คืออะไรจิตญาณของเราจิตญาณก็คือความรู้สึกนึกคิด นะครับความรู้สึกที่เราเป็นอยู่สภาวะธรรมที่เรากำลังประสบอยู่ นี่คือสิ่งที่เป็นประสบการณ์หรือว่าความเข้าใจที่ผ่านการเคี่ยวกรรมฝึกฝนมาเรียนรู้มาโดยตลอดนั่นเองนะครับ ดังนั้นพระอาจารย์จึงบอกว่าเจียงซือผู้บรรยายธรรมนั้นสำคัญที่สุดก็คือต้องศึกษาธรรมะให้กระจ่างจริงแท้เสียก่อน จึงจะบรรยายได้ถูกต้องไม่ผิดเพี้ยน หากไม่รู้จริง ย่อมเป็นการสร้างกรรมอันมิควร ศิษย์จะรับรู้ได้ว่าหนทางฟ้านั้นกว้างใหญ่เพียงใด สาธุชนที่รอคอยให้จุดช่วยนั้นมีมากมายแค่ไหน ก็ต่อเมื่อศิษย์ได้ใช้จิตใจที่เที่ยงตรงต่อฟ้าไปดำเนินธรรม ฉะนั้นในวันนี้ศิษย์จะต้องรู้แจ้งจริงแท้ในตัวเองเสียก่อน นี่คือความสำคัญที่พระอาจารย์ได้เมตตาบอกพวกเราไว้นะครับ ว่าความเป็นเจียงซือนั้นเนี่ย สำคัญคือต้องพยายามเรียนรู้ให้มากๆครับ คือเรายังอาจจะยังไม่ถึงขั้นที่เรียกว่าบรรลุธรรม แต่เราก็ต้องเข้าใจในหลักสัจธรรมนั้นอย่างแท้จริงและได้ เคยนำพาเอาหลักธรรมเหล่านั้นมาฝึกฝนปฏิบัติจนเกิดความกระจ่างแจ้งกับใจตนเองเสียก่อน เมื่อเราเข้าใจในสภาวะธรรมที่ศึกษาแล้วเข้าใจในสภาวะธรรมของตนเอง เมื่อนั้นอาวุโสท่านครับการอธิบายบรรยายธรรมนั้นก็ไม่ใช่เรื่องที่ยากอีกต่อไป แต่หากไม่รู้จริงเนี่ยมันก็จะเกิดความผิดเพี้ยนหรือแม้กระทั่งไม่สามารถที่จะพูดออกมาได้ ไม่สามารถอธิบายได้ก็ได้แต่ท่องอ่านตามตัวอักษรไป ซึ่งอันนั้นอาจารย์บอกว่า มันก็ ยากที่ทำให้อื่นเข้าใจตามไปด้วยและอีกอย่างหนึ่งหากยิ่งไม่รู้จริงด้วยก็ยิ่งเป็นการสร้างกรรมอันไม่ควร จริงๆตำแหน่งนี้ตำแหน่งฟ้าตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่สร้างบุญกุศลนะครับ แต่ว่าหากไม่รู้จริงก็จะกลายเป็นตำแหน่งที่สร้างหนี้บาปเวรกรรมได้ก็เหมือนกันหากบรรยายได้ไม่เข้ากับหลักเกณฑ์ไม่เข้ากับหลักจิตญาณของเราตอนนี้ก็สำคัญนะครับ เพราะฉะนั้นต้องหมั่นนะอาวุโสหมั่นทบทวนเสมอครับศึกษาเยอะๆทบทวนเยอะๆ ศึกษาฝึกฝนหมั่นปฏิบัติตนแล้วความเข้าใจในสภาวะธรรมในแต่ละเหตุการณ์ในแต่ละครั้งที่เกิดขึ้นที่จิตของเราไม่ว่าจะเป็นสภาวะแห่งความรู้สึกนึกคิดสภาวะแห่งอารมณ์ทั้งหลาย เราได้เคยสังเกตได้รู้เท่าทันได้ นำพาปฏิบัติให้เกิดความสมบูรณ์ เกิดขึ้น ได้หรือไม่ หากเราได้ปฏิบัติในกรณีเช่นนี้มาโดยตลอดมีการสังเกตมีสติเฝ้าพิจารณา นะ สิ่งต่างๆที่ปรากฏขึ้นในสภาวะแห่งธรรมญาณของเราเนี่ย อันนั้นเราจะเป็นผู้ที่มีความเข้าใจในเรื่องของจิตญาณของเรา จิตของใครไม่สำคัญเท่ากับจิตของตนเองครับอาวุโสทุกท่าน รู้แจ้งแท้ในตนเองคือสิ่งที่พระอาจารย์บอกไว้เคล็ดลับในการเป็นอาจารย์บรรยายธรรม หัวข้อต่อมาพระอาจารย์ได้เมตตาถึงอินเป่าซือ อินเป่าซือก็คือผู้ที่แนะนำเราให้มากราบรับวิถีธรรม เป่าซือก็ผู้ที่รับรองต่อเรา นะต่อฟ้านะต่อเราว่า ธรรมะนี้เป็นธรรมะจริงเป็นพระองค์การสวรรค์แท้จริงเป็นหลักสัจธรรมแท้จริง เพราะฉะนั้นพระอาจารย์ก็เมตตาถึงบุคคลสำคัญเหล่านี้เพราะเป็นคนที่นำพาเราเข้าสู่ การปฏิบัติบำเพ็ญ เป็นประตูแรกเป็นคนเปิดประตูการบำเพ็ญให้กับเรา เป็นคนเปิดประตูในการที่เราจะมีโอกาสได้กราบรับวิถีธรรมได้พบพระวิสุทธิอาจารย์ เป็นบุคคลสำคัญ ที่สุดสักคนหนึ่งในชีวิตของเราเช่นเดียวกัน เพราะว่าเป็นคนที่ทำให้เรารู้หนทางแห่งการหลุดพ้น นะไม่ต้องกลับมา เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในทะเลแห่งความทุกข์นี้อีกต่อไป และนี้เป่าซือคือคนที่เป็นผู้แนะนำรับรองของเรา ที่จะมาขอรับวิถีธรรมจงฟังให้ดี จะไปแนะนำใครรับรองใครก็ขอให้ฟังบทนี้นะครับว่าความสูงส่งของวิถีอนุตตรธรรมนั้นอยู่ที่การฉุดช่วยคนดี อาจารย์เน้นอย่างนี้ต้องฉุดช่วยคนดี ไม่ฉุดช่วยคนชั่วที่ไม่สำนึกกลับใจ ถ้าเขาสำนึกกลับใจเราก็สามารถที่จะช่วยได้ครับ หากตัวเราและครอบครัวไม่ได้ประกอบหากตัวเขาและครอบครัวไม่ได้ประกอบสัมมาอาชีพทำอาชีพที่ผิดศีลธรรมจรรยารวมทั้งผู้ที่อวัยวะทั้งห้าไม่สมบูรณ์สติไม่สมประกอบหรือวิกลจริตนั้น พระอาจารย์เมตตาว่าบุคคลเหล่านี้มากราบไหว้ได้เท่านั้นแต่ไม่สามารถขอกราบรับพิธีธรรมได้ นะครับ อันนี้ก็ต้องเข้าใจนะเป็นที่ฟ้าเบื้องบนเมตตาไว้ นะคือฉุดช่วยคนดีมีบุญสัมพันธ์กับฟ้าศักดิ์สิทธิ์เพราะนั้นในฐานะที่เราจะเป็นหินเป่าซือก็ดีก็ต้องพิจารณาถึงเรื่องของสัมมาอาชีวะด้วยนะครับมันเป็นอยู่เพราะว่าหากไม่มีสัมมาอาชีวะแล้วยังไงก็ไม่สามารถสำเร็จมรรคผลได้ เพราะนั้นองค์ประกอบของผู้ที่พิการหรือว่าไม่สามารถที่จะรับธรรมะได้ก็มีผู้ที่ตาไม่สามารถมองเห็นแสงพุทธประทีป ผู้ที่หูไม่สามารถฟังหรือท่องตามสัจจคาถาได้ ผู้ที่มือไม่สามารถอุ้มลัญจกรและไม่สามารถคุกเข่าลงได้ บุคคลเหล่านี้จะมากราบรับมหาธรรมแห่งฟ้าปางก่อนได้อย่างไร มิใช่ฟ้าเบื้องบนไม่เมตตา แต่เป็นเพราะอนุตตรธรรมให้ความสำคัญต่อกฎแห่งกรรม และไม่อาจมองข้ามวิบากกรรมของเหล่าเวไนยไปได้ อันนี้อาจารย์เมตตาให้พวกเราเข้าใจ ถ้าสิ่งต่างเหล่านี้ไม่ใช่ฟ้าไม่มีเมตตาแต่เป็นเพราะเหตุต้นผลกรรมนะครับแล้วก็เป็นเหตุกำหนด อาจารย์เมตตาว่าความสูงส่งของวิถีอนุตตรธรรมนั้นอยู่ที่การมีผู้แนะนำและผู้รับรอง ซึ่งต่างไปจากการกราบไหว้พระที่วัดวาอาราม ไม่ว่าศาสนสถานโบสถ์วิหารที่ไหน คนที่ก่อกรรมทำชั่วกระทั่งเป็นฆาตกรฆ่าคนตายก็เข้าไปกราบไหว้ได้ แต่การปกโปรดของวิถีอนุตตรธรรมไม่ใช่เป็นเช่นนั้น ถ้าหากคนประเภทไหนฉุดก็ฉุดช่วยเข้ามาในอาณาจักรธรรมเสียทั้งหมดแล้วนั้นนี่เรียกว่าฉุดช่วยอย่างทรงเดช นะก็ต้องให้พวกเราคิดด้วยอันนี้นะอาจารย์เตือนไว้นะครับนั่นย่อมจะก่อให้เกิดความไม่สงบและทำลายความสมานฉันท์ในอาณาจักรธรรม ศิษย์เจ้าเอ๋ย ถ้าหากว่าอาจารย์พูดจาว่ากล่าวเข้มงวดเกินไป อย่าหาว่านะพระอาจารย์เมตตาอย่าหาว่าพระอาจารย์ พูดจาว่ากล่าวเข้มงวดเกินไปเพราะหากไม่พูดให้ชัดเจนศิษย์ก็จะไม่รู้ว่าอะไรสำคัญมากสำคัญน้อย ดังนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากทีเดียวเพราะว่าพระอาจารย์ถึงขนาดเมตตาประทานเป็นโอวาทให้เรารู้ว่าใครบ้างที่สามารถกราบรับวิถีธรรมได้และใครบ้างที่ไม่สามารถกราบรับวิถีธรรมถึงรับไปก็เปล่าประโยชน์นะครับ พระอาจารย์บอกว่าแต่ไม่ใช่ว่าอาจารย์พูดเช่นนี้พวกเจ้าก็มีจิตใจที่แบ่งแยกแบ่งเขาแบ่งเรา กับเวไนยในการฉุดช่วยคนส่งเสริมคนต้องรู้จักแยกแยะอะไรสำคัญมากอะไรสำคัญน้อย ต้องรู้จักจัดลำดับความสำคัญให้ถูกต้อง หากเจ้าไม่รู้จักนำพาและโน้มนำไปทีละขั้นตอนเมื่อเขารับวิธีทำไปแล้วก็จะอบรมสั่งสอนได้ยากจะขอร้องอะไรก็ลำบาก อาจารย์ไม่ได้บอกว่าไม่ได้นะครับแต่เราในฐานะที่เป็นผู้แนะนำรับรองนะครับ ถ้าเกิดเราพบว่าเขายังคงมีสภาวะที่ไม่สอดคล้องกับการได้ที่จะมีคุณสมบัติที่จะกราบขอรับวิถีธรรมเนี่ยพระอาจารย์บอกว่าให้เราไปทำให้เขาสามารถที่จะสำนึกรู้กับตัวกับใจเปลี่ยนแปลงอาชีพเปลี่ยนแปลงอะไรได้ก่อนนะแล้วเขาก็จะมีสิทธิ์ได้กราบรับวิถีธรรมหากให้รับไปก่อนแล้วนั้นพระอาจารย์บอกว่ายากที่จะเปลี่ยนแปลงได้ นะเพราะฉะนั้นพระอาจารย์จึงย้ำเตือนกับพวกเราทุกคนว่าเวลานี้ขอให้เรานั้นยอมฉุดช่วยคนได้น้อยแต่ขอให้มีคุณภาพ จะได้ไม่ต้องมาก่อความไม่สงบสุขในอาณาจักรธรรม อันนี้เข้าใจไหมครับ พระอาจารย์ได้ถามพวกเราอย่างนี้อันนี้เข้าใจไหมนะครับ เพราะฉะนั้น โดยรวม นะครับโดยรวมนะครับ มันก็จะต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้ดีอันนี้ไม่ยากพระอาจารย์บอกแล้วกฎอันนี้เป็นระเบียบ เป็นข้อปฏิบัติของความเป็นผู้แนะนำรับรอง ซึ่งพระอาจารย์ได้เมตตาว่าอย่าได้นึกถึงแต่การที่เราจะทำ เหมือนบางคนทำยอดนะทำแต่ว่าสุดช่วยคนได้เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่พระอาจารย์บอกว่าเวลานี้เนี่ยยอมถ้าเกิดมีคนที่ยังไม่ถูกต้องตรงคุณสมบัติตามที่ฟ้าต้องการเนี่ย ก็ให้ละเว้นไว้ก่อนอย่าเพิ่งที่จะไปเอาความอะไรอะเอาเหมือนกับเร่งทำคะแนนทำบุญอะไรอย่างเงี้ยนะอาจารย์บอกว่าทำให้มีคุณภาพดีกว่านะครับ อีกคนหนึ่งที่สำคัญในอาณาจักรธรรม พระอาจารย์เมตตาถึงพ่อครัวแม่ครัวนะครับพระอาจารย์เมตตาว่าศิษย์รักเอ๋ย พ่อครัวแม่ครัวทั้งหลายทำงานทุกอย่างไม่ว่าหนักหน้าที่ใด ล้วนมีความสำคัญมิต่างกัน ภารกิจงานทำของฟ้ามีมากมายเจ้าถนัดทำสิ่งใดพึงอุทิศทุ่มเทจริงแท้ไม่หวังผล มีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันตระหนักในหน้าที่ของตนว่าสำคัญเพียงใดตั้งใจทำให้เต็มที่ผลที่ออกมาย่อมดีพร้อมนะครับ ฉะนั้นพ่อครัวแม่ครัวก็เป็นบุคคลสำคัญ เรียกว่าสำคัญมากเลยทีเดียวจัดงานทำทุกครั้งก็ต้องมีการรับประทานอาหาร นะมีการ จัดโต๊ะอาหารนะครับมีการทำอาหาร ทุกครั้งที่เราจัดงานธรรมะสังเกตเราจะนึกแต่ว่าเจ้าใครมาเป็นพ่อครัวเจ้าใครมาเป็นแม่ครัว เป็นหน่วยงานที่คนทำกิจกรรมนะหรือที่เราที่ทำงานธรรมะเนี่ยจะนึกถึงก่อนอันดับแรกเลยเราจะจัดชั้นเรียนนี้จะเอาใครมาทำอาหารใครจะเป็นแม่ครัวของเรานะ นี่คือเรื่องใหญ่ อาจารย์บอกว่าจริงๆแล้วทุกตำแหน่งงานฟ้านั้นสำคัญหมดใครถนัดทางไหนก็ เดินไปทางนั้นนะหน้าที่ทุกหน้าที่มีความสำคัญหมดนะครับทำให้เต็มที่ผลออกมาย่อมดีพร้อม เพราะฉะนั้นพระอาจารย์ฝากคำ ถึง พ่อครัวแม่ครัวทั้งหลายที่เหน็ดเหนื่อย แม้กายร้อนทว่าจิตใจให้ใสเย็น แม้เหนื่อยกายทำจิตให้เป็นสุข ธรรมะนั้นแฝงอยู่ในทุกๆที่ ในครัวก็มีเช่นกัน ฉะนั้นการบำเพ็ญจึงไม่ถูกจำกัดด้วยขอบเขต ดุจดั่งจิตเมตตาที่ไร้ขอบเขตขวางกั้น ตั้งใจให้ดีบำเพ็ญปฏิบัติจริงย่อมสำเร็จได้จริง มรรคผลสมบูรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ตัวของเราเองนะ ถึงแม้ว่าจะเป็น หลายคนอาจน้อยเนื้อต่ำใจว่าไม่ได้เป็นผู้ที่บรรยายธรรมไม่ได้เป็นหันจู่อะไรอย่างนี้นะครับ แต่ผมบอกเลยว่าพ่อครัวแม่ครัวนี่สำคัญมาก แล้วดูอย่างเช่นอาวุโสหลายท่านของเราก็ล้วนแต่เป็นพ่อครัวแม่ครัวมานะ หลายท่านที่สำเร็จทำไปนะครับ ก็เป็นพ่อครัวแม่ครัวเหมือนกัน พระอาจารย์จึงบอกว่าขอให้อย่างเดียวครับจิตใจขอให้มีแต่ความสุข จิตใจให้ใสเย็น ธรรมะนั้นแฝงทุกที่แม้กระทั่งงานครัวก็เช่นเดียวกัน นะให้เรารู้จักที่จะ ทำจิต ให้สมกับการเป็นผู้เป็น อาจารย์บอกว่าศิษย์รักเอ๋ย พ่อครัวแม่ครัวเป็นผู้มีบทสำคัญในงานของฟ้า แต่ละคนเหนื่อยยากลำบากกายอนาทรร้อนใจ เป็นห่วงทุกคนกระทั่งหลงลืมตัวเอง ศิษย์รักทั้งหลายพึงสำนึกขอบคุณในจิตเมตตาที่กว้างใหญ่ไม่แบ่งแยก ดุจดั่งฟ้าที่โอบอุ้มสรรพสิ่งเลี้ยงดูทุกชีวิตให้เจริญเติบโต พ่อครัวแม่ครัวผมบอกแล้วว่าเป็นคนสำคัญนะครับ เป็นคนกองทัพเดินด้วยท้องพูดง่ายๆ เพราะฉะนั้นในกิจการงานทำ จะสังเกตได้ว่า เรื่องพ่อครัวแม่ครัวเป็นเรื่องใหญ่และเป็นบุคคลสำคัญเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นพ่อครัวแม่ครัวขณะนอกจากจิตใจที่จะต้องเป็นผู้ที่มีจิตใจดีมีเมตตา แล้วก็ใจกว้างขวางนะครับทำไปด้วยอารมณ์ที่เป็นสุข พระอาจารย์มีข้อแนะนำสำหรับพ่อครัวแม่ครัวในการจัดเตรียมอาหารก็คือ 1. ให้ใช้ผัก5สี 2. ให้มีความสด 3. รสอย่าจัด พืชผักที่นำมาทำอาหารนั้นในแต่ละมื้อควรมีให้ครบทั้ง5สีตามหลัก5สี5ธาตุ ตลอดจนผลไม้นั้นควรจัดให้ทุกคนได้รับประทานหลังอาหารทุกมื้อโดยสลับสับเปลี่ยนให้ครบ5สีเช่นเดียวกันคือทั้งผักทั้งผลไม้ให้ครบทั้ง5สีนะครับ5สี5ธาตุก็คือดินน้ำไฟไม้ทองก็จะมีผลต่ออวัยวะทั้ง5หลักที่อยู่ในร่างกายของพวกเราบุ้มเบ็ดนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ พืชผักผลไม้นั้นควรใช้ของที่มีอยู่ในท้องถิ่นนั้นเพื่อความใหม่สดและสะอาด อาหารแต่ละจานควรทำใหม่ๆไม่ทำค้างไว้หรือปล่อยให้เย็นชืด ผลไม้ที่ต้องปอกเปลือกควรปอกเมื่อใกล้เวลารับประทานและปิดคลุมไว้อย่างมิดชิดนะครับ อาหารเจไม่ควรปรุงรสจัดเกินไป และแต่ละมื้อควรมีอาหารที่เด็กและคนชราสามารถรับประทานได้ด้วย ที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใด ขอให้แม่ครัวแม่ครัวทุกท่านนะครับจงมีใจรักในการดูแลเอาใจใส่ มีความปรารถนาดีที่จะมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้แก่ทุกคน นี่แหละครับคือหัวใจของความเป็นพ่อครัวและแม่ครัวนะครับ เพราะฉะนั้น วันนี้นะเราก็จะ เวลาพอสมควรนะเราก็จะจบเบรกพักกันที่ ตรงนี้ก่อนนะครับ วันนี้หากคุณน้อยพูดผิดพลาดไม่ครบถ้วนสมบูรณ์แต่ประการใดนะก็ขอฟ้าเบื้องบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้โปรดเมตตาให้อภัยพระอาจารย์จี้กงได้โปรดเมตตาให้อภัยและได้โปรดเติมปัญญานักธรรมอาวุโสทั้งหลายได้โปรดชี้แนะครับเราจะยังคงอยู่ใน พระอาจารย์สอนศิษย์รักอยู่ในหมวดของการชี้แนะบุคลากรนะในหมวดนี้ผมจะไม่อธิบายอะไรมากเพราะว่าจริงๆถือว่าพระอาจารย์ได้เมตตาไว้ชัดเจนอยู่แล้วแล้วก็ไม่มีอะไรที่จะต้องอรรถาให้มันมากไปกว่านี้นะครับก็ขอยกตัวอย่างไว้เป็นสังเขปพอแค่นี้นะก็วันนี้ก็จะจบในเรื่องของ เจี่ยงซือแล้วก็หวินเป่าซือแล้วก็พ่อครัวแม่ครัวนะครับ ก็วันพุธหน้า 19 นาฬิกาก็พบกันใหม่นะครับวันนี้ก็ขออนุโมทนากับอุโสทุกท่านเรายังคงอยู่ในซีรีส์ของ พระอาจารย์สอนศิษย์รักคราวหน้าก็ยังอยู่ในบทชี้แนะบุคลากรอยู่ดีนะครับเป็นเรื่องของปันซือและบุคลากรในอาณาจักรธรรมนะก็พบกันใหม่วันพุธหน้าครับสวัสดีอนุโมทนาอุโสทุกท่านครับสวัสดีครับ